รายการเชฟมือทองเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมเชฟโอ๊คกับรายการเชฟมือทองทุกวันเสาร์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอีกหนึ่งเมนูซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายๆนั่นคือสลัดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในการทำสลัดเนี่ยผมก็จะมีผักมากมายทั้งพริกหยวกมะเขือเทศนะครับผมแล้วก็เป็นถั่วนะครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้นั่นก็คือนี่ครับผมทูน่านั่นเองซึ่งทูน่าจริงๆแล้วเนี่ยทูน่าจะมีหลายพันธุ์มากมายทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ว่าจะเป็น yellowfin tuna bluefin tuna แม้กระทั่งทูน่ากระป๋องเองเนี่ยก็มีหลากหลายมากมายผมว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำสลัดจานเนี่ยเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับทูน่ากันก่อนดีกว่าครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาเมนูเพื่อสุขภาพอยู่แล้วก็ วันนี้ขอแนะนำวัตถุดิบที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างปลาทูน่าซึ่งเป็นปลาทะเลน้ำลึกขนาดใหญ่ อาศัยอยู่เป็นฝูงในทะเล หรือมหาสมุทรห่างจากชายฝั่ง ลักษณะเนื้อปลาทูน่าสดเป็นสีชมพู หรือแดงเข้ม ปัจจุบันเนื้อปลาทูน่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ที่มีให้เลือกทั้งแบบสด และแบบที่นำมาแปรรูปบรรจุอยู่ในกระป๋อง คุณค่าของเนื้อปลาทูน่าอุดมไปด้วยวิตามินนานาชนิด ทั้งวิตามิน A วิตามิน B12 และมีไอโอดีน ที่ช่วยป้องกันโรคคอพอกในเด็กที่สำคัญยังมีโอเมก้า 3 ประกอบไปด้วย DHA และ EPA ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง และร่างกายให้กับเด็กวัยเจริญเติบโต นอกจากนี้เนื้อปลาทูน่ายังเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมที่ย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แถมยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ดี และช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ มีไขมันชนิดดีต่อร่างกาย ช่วยป้องกันการสะสมของไขมันอิ่มตัว หรือคอเลสเตอรอลที่เป็นสาเหตุทำให้เลือดอุดตัน ในระบบไหลเวียนของร่างกาย ประโยชน์มากมายขนาดนี้ แฟนๆรายการเชฟมือทองจะพลาดได้อย่างไรล่ะครับสำหรับวันนี้เชฟโอ๊คก็ได้เลือกสรรเมนูเพื่อสุขภาพ ที่นำปลาทูน่ารูปแบบสำเร็จรูป มาเป็นส่วนประกอบอยู่ในเมนูของสัปดาห์นี้ จะเป็นเมนูอะไรนั้น ติดตามชมกันในช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
ครับก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำทูน่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอลวกผักสักเล็กน้อยครับผมเราก็จะมีตัวลวกก็จะมีตัวถั่ว French bean เราแล้วก็มะเขือเทศสัก2ลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มจากมะเขือเทศก่อนดีกว่า โอเคก็ทำปกติครับ ขีดทับสักเล็กน้อยตัดตรงนี้สักนิดนึงแล้วก็นำไปลวกในน้ำเดือดๆใส่เกลือสักเล็กน้อยนะครับ โอเคใส่เกลือเนี่ยเพื่อแค่เก็บสีของเขาเอาไว้นะครับเราไม่ต้องใส่เกลือเยอะเราก็เอามะเขือเทศเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับผมมะเขือเทศลวกสักประมาณ30วิพอครับผมอย่าลวกนานมากเราต้องการแค่ปอกเปลือกเฉยๆเราไม่อยากให้ตัวมะเขือเทศเนี่ยนิ่มนะครับผม พอเราเห็นว่าเปลือกเนี่ยเริ่มเผยอแล้วเราก็มาแช่ในน้ำเย็น ได้เลยครับผม ถั่วนี้ก็เหมือนกันครับผมมันก็นำไปลวกเลย แล้วก็ในสลัดทูน่าเนี่ยผมชอบใส่เป็นตัว หัวหอมครับผมหัวหอมสักครึ่งลูกพอนะครับไม่เยอะมาก นะครับผมสไลด์บางๆ โอเคในถั่วผมคิดว่าได้แล้วโอเคถั่วไปช็อกน้ำเย็นทิ้งไว้เหมือนกันครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นคือพริกหยวกเนี่ยผมแนะนำพริกหยวกไปย่างแล้วก็ปอกเปลือกนะครับผมแล้วเรานำมาสไลด์บางๆเพื่อใส่ไว้บนสลัดทูน่าด้วยนะครับผมและการที่เรานำตัวพริกหยวกเนี่ยไปย่างหรือว่าปอกเปลือกเนี่ยจะทำให้กลิ่นเหม็นเขียวเขาน้อยลงนะครับผมเดี๋ยวผมมาข้างๆเล็กน้อยผมโอเคแล้วส่วนตัวมะเขือเทศเนี่ย ผมเอาน้ำทิ้งสักเล็กน้อยนะครับ โอเค French bean เราก็ตัดประมาณ สัก ครึ่งหนึ่งแล้วกันแบ่งครึ่งเอานะอย่าให้สั้นมากอย่ายาวเกินไป สักประมาณขนาดนี้พอละ เราได้มีสีสันสวยงามในจานของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยมะเขือเทศสักครึ่งลูกพอสักหนึ่งลูกพอครับผมแบ่งสีแล้วกันนะครับแล้วก็เอาไส้ตรงกลางออกด้วยเพราะตัวนี้จะมีน้ำเยอะจะทำให้สลัดเราเนี่ยยิ่งมีน้ำเยอะนะครับผม โอเคแล้วแต่เรามองแค่ส่วนประกอบจากข้างหน้าเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไปในสลัดกับทุกจานนั้นนั่นก็คือ texture หรือว่าความกรอบนั่นเองวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้พระเอกของเรานั่นคือผมจะใช้ตัว วุ้นเส้นเนี่ยมาทอดแล้วก็โรยหน้าข้างบนเพื่อจะได้เพิ่ม texture ความกรอบของในสลัดของเรานะครับนี่ผมขอตั้งน้ำมันสักเล็กน้อยก่อน บางคนบอกว่าทำไมเราไม่ใช้แป้งทอดก็ได้เราทำไมเราไม่ใช้แป้งเทมปุระมาทอดหรือเราจะใช้ขนมปังทอดพวกนั้นจะเป็นพวกที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะทำให้เราอาจจะเกิดพลังงานสะสมเยอะให้เราสามารถอ้วนได้นะครับผมใช้เนี่ยครับผมวุ้นเส้นเราเนี่ยมีความกรอบเหมือนกันแล้วให้โปรตีนนะครับผมมีคุณภาพมีคุณค่ามากกว่าพวกแป้งทั้งหลาย นี่ผมเลยจะเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นแทนเพื่อเพิ่มความกรอบของเรานะครับ โอเคเราก็ สักประมาณแค่นี้พอละ โอเคเอาลงไปเลยครับผม จริงๆแล้วผมคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคอันนี้ก็วางไว้ข้างๆก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตีน้ำมันสลัดกันก่อนดีกว่านะครับผมแค่น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชูแดงเนี่ยสำหรับทูน่าเนี่ยผมคิดว่าต้องใช้น้ำส้มสายชูแดงจะเข้ากว่าเยอะมากนะครับผม ไม่ต้องเยอะมากครับผมนิดเล็กๆพอแล้วก็มีเกลือสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออันนี้มาใส่ผักเราสักเล็กน้อยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่นี้ไปหน่อยเพื่อเราได้นำ dressing เนี่ยเข้ามาคลุก สักเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมนำจานมาเดี๋ยวเราเริ่มลงจานกันเลยดีกว่าที่ขาดได้นั่นคือทูน่านั่นเองนะผม เดี๋ยวผมวางให้เขาให้น้ำมันเนี่ยไหลออกสักเล็กน้อยแต่น้ำมันเนี่ยอย่าทิ้งนะครับผมให้เราเดรนใส่ถ้วยทิ้งเอาไว้แล้วก็ต้องเปิดฝาทั้งหมดก็ได้ครับเปิดไปนิดเดียวก่อน แล้วก็คว่ำทิ้งไว้ก่อนนะครับผมให้น้ำมันเนี่ยออกมาน้ำมันนี้เราสามารถเก็บไว้แต่งจานได้เพื่อเพิ่มรสชาติของทูน่าข้างในเราวางไว้ข้างหน้าสักเล็กน้อยนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะเริ่มลงจานก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาถั่วมาลงสักเล็กน้อยก่อนครับ โอเคแล้วเราก็บีบสักเล็กน้อยโอเค เอาละครับผม ตัวนี้เราเอามาจากกล่องแล้วเราใช้ทันทีครับเราไม่ต้องไปปรุงเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำสลัด dressing ได้ข้างบนอีกทีครับ มาตรงกลางเลย อันนี้น้ำมันเนี้ยตัวอร่อยครับผมเราอย่าไปทิ้งแต่เราต้องการแค่ปริมาณแค่นิดเดียวพอ ล่างไปบนตัวทูน่าแล้วผม เพราะว่าน้ำมันจากปลาทูน่าเนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีอยู่แล้วธรรมดาเขาทำมาใส่แคปซูลขายท่านผู้ชมทุกคนนั่นแหละเรากินจากกระป๋องเนี่ยมีค่าเท่ากันครับผมโอเมก้า3เยอะมากแล้วเราตามด้วยหัวหอมสักเล็กน้อยนะครับผม ขอตัวพริกหยวกเนี่ยมาแต่งสักนิดนึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมขอสลัดสักนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมขอข้างในที่เป็นรสชาติอ่อนๆหน่อยครับผม เดี๋ยวผมตามด้วยตัว dressing นะครับ สุดท้ายเนี่ยที่เพิ่ม texture ความกรอบเราจะเอาตัว วุ้นเส้นนะครับผมลงไปสักเล็กน้อยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดเลย มะนาวไทยบ้านเราเพื่อเพิ่มความหอมให้กับอาหารจานนี้นะครับผม ผมขอบีบลงไปสักเล็กน้อยเลย เอาละครับผมขอให้ชื่ออาหารจานนี้ชื่อว่าเป็นสลัดทูน่าวุ้นเส้นกรอบแล้วกันนะครับผมจานนี้เราเพิ่ม texture ด้วยวุ้นเส้นแล้วก็เพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกหนึ่งอย่างครับผมลองทำดูที่บ้านได้ครับ สำหรับอาหารจานนี้หรือเมนูนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงคุ้นเคยรสชาติอยู่แล้วซึ่งเป็นสลัดทูน่านั่นเองแต่วันนี้ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากนำเสนอท่านผู้ชมนั่นคือ texture ของอาหารทุกๆจาน เพราะว่าสมัยนี้ในการทำอาหารเนี่ยส่วนมากจะเน้นแค่ความนุ่มแต่ความกรอบเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเพิ่ม texture ความกรอบลงไปในอาหารได้เนี่ยจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติแล้วก็หน้าตาน่าทานยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็สำหรับตัวทูน่าเนี่ยซึ่งเนี้ยผมใช้ทูน่าในน้ำมันเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันที่มาจากทูน่าเองเป็นน้ำมันที่ดีนะครับผมเราสามารถกินได้เลยเราไม่ต้องกลัวน้ำมันจากทูน่ากระป๋องจะอ้วนหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบความมันของน้ำมันจากปลาเนี่ยเราก็สามารถใช้ทูน่าจากน้ำเกลือก็ได้นะครับผมมีเหมือนกันแต่เราอาจจะสูญเสียน้ำมันปลาไปสักเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรแล้วส่วนช่วงหน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยออกไปหาความรู้ข้างนอกครัวกันอีกหนึ่งครั้งครับสักครู่เดียว